สวัสดีค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบุหงา channel นะคะ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศร้านดูดีป้ายแดงนะคะ อันนี้เป็นอาหารที่สั่งแล้วมีเป็นหมี่เกี๊ยว2แล้วก็ต้มยำก๋วยเตี๋ยว1ค่ะ มารับเอานะคะ คลิปนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศร้านดูดีนะคะ ดูดีป้ายแดงไม่ใช่มีแต่ในประเทศไทยนะคะ เมืองนอกก็มีค่ะ ตัวสาขาใหญ่อยู่ตัวในเมืองอันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ ร้านข้างๆก็จะเป็นร้านคนจีนนะคะ พี่น้องจ๋าดูซิมีไข่เจียวก็มีนะคะ ต้มยำทำแกงนะคะ ร้านจีนนะคะ พี่น้องจ๋ามีหลากหลายเชื้อชาติร้านอาหารนะคะ มีเกือบทุกๆร้านเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ทุกคนมาหลากหลายประเทศนะคะ มาอยู่เป็นศูนย์รวมเดียวกัน แต่ก็ส่วนมากเป็นคนเอเชียจ้ะถนนนี้จะคนเอเชียเยอะ บรรยากาศตอนกลางคืน 5-6 โมงเย็นนะคะ ไม่ไกลจากบ้านบุหงานะคะ แต่ว่าที่จอดรถเนี่ยหายากมากเลยนะคะ วนไปวกมาวนไปวนมาประมาณ 20 กว่านาที บวกกับรถติดอีกเยอะนานค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยเหมือนกันค่ะ ร้านอาหารไทย ED Elephant นะคะ รสชาติก็ใช้ได้นะคะ แต่เจ้าของไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเคยมากินกับเพื่อนอยู่ สั่งกะเพราหมูไข่ดาวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะดูบรรยากาศนะคะ ฟ้ามืดฝนครึ้มค่ะ ร้านสีเหลืองๆนี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ ตึกตรงข้างหน้าก็จะเกิดขึ้นประมาณ 5-6 ปีหลังนี่เองค่ะ เป็นโรงแรมด้วยเป็นอพาร์ตเมนต์ซื้อขายเช่ากันนะคะพี่น้องจ๋าที่นี่เป็นแหล่งชุมชนคนเยอะแล้วก็ออกมาหาอะไรกินเป็นเวลาอาหารเย็นของวันนี้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมูแดง เกี๊ยวไก่อบเป็ดอบค่ะ ไม่ใช่ไก่ขอโทษค่ะ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ นั่งข้างทางนั่งข้างในก็ได้แล้วแต่ใครชอบบรรยากาศแห่งไหน ข้างในตรงผู้ชายยืนก็จะเป็นร้านอาหารเยอะเข้าไปอีกค่ะ พี่น้องจ๋าแต่ขอบอกเลยนะคะว่ารถติดมากนะคะ ที่จอดรถหายากมากนะคะ วกไปวนมาอยู่นั่นแหละค่ะ กว่าจะได้นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืน ฝั่งโน้นตรงตึกโรงแรมก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันค่ะ ร้านอาหารเยอะแยะเต็มถนนนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าถนนราตรี ที่ประเทศออสเตรเลียจะข้ามถนนทั้งทีก็ต้องกดรอสัญญาณให้ไฟสีเขียวผ่านแล้วก็ข้ามได้นะคะ ไม่วิ่งตัดหน้ารถนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็นู้นฝั่งนู้นร้านอาหารเยอะค่ะ ทั้งหมดทั้งแถบบนตึกข้างล่างนั้นก็จะเป็นห้างครับ พี่น้องจ๋านี่แหละค่ะงานจอดรถไว้ตรงนี้นะคะกว่าจะได้จอดดูสิคะอยืดติดกันนะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะนี่ค่ะบรรยากาศหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวต้มยำดูดีนะคะ เลือกได้ปรุงได้เลือกเส้นได้น้ำซุปนี่อร่อยมากคลุกคลิกดูดีคลุกคลิกกระดูกอ่อนค่ะต้มยำแซ่บมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าเติมแกะออกมากินได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อขอขอบพระคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอประทานโทษด้วยนะคะ เลือกได้ปรุงได้นะคะ เลือกได้หมายถึงเลือกความเผ็ดได้ในระดับ 1 ระดับ 2 บุหงาเลือกที่ระดับ 2 ส่วนลูกสาวกับเพื่อนก็จะเป็นหมี่เกี๊ยวเขาชอบค่ะ โอเคนะคะพี่น้องจ๋าชามละเท่าไหร่ แพงไหมคะ ที่นี่ ชามละ 378 บาท 59 สตางค์ค่ะพี่น้องคะ แพงหรือเปล่าคะ แต่ว่าราคาที่นี่ก็คือที่นี่ค่ะ สำหรับบุหงามันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ จุงกาและสวัสดีค่ะ